สวัสดีค่ะทุกคน Bluemint นะคะ วันนี้ Bluemint จะพาทุกคนมา Get ready with me ไปทำงานกันอีกแล้วค่ะ จริงๆแล้วปกติ Bluemint แทบจะไม่แต่งหน้าไปทำงานเลยนะคะ แต่ว่างานนี้เราจะต้องพบเจอผู้คนหลากหลายหน่วยงาน เพราะฉะนั้นก็มาแต่งหน้ากันหน่อยจะได้เป็นหน้าเป็นตาให้กับองค์กรนะคะ Bluemint ก็จะเริ่มจากการลง cushion นะคะ แล้วก็จะลงคอนซีลเลอร์นะคะ ตรงจุดที่เรารู้สึกว่ามันเป็นจุดดำหรือว่าเป็นจุดที่เรารู้สึกว่าไม่ self นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะแบบเกลี่ยนะคะ ให้มันแบบโอเค ซึ่งปกติแล้วก่อนที่ Bluemint จะเกลี่ยนะ Bluemint จะทิ้งคอนซีลเลอร์ไว้แป๊บหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเกลี่ย แล้ว Bluemint นะคะก็จะชอบเอาลิปสีที่ตัวเองจะทาในวันนั้นๆนะคะ มาใช้ในการลงแก้มก่อนนะคะ แล้วก็ไม่รู้สิ Bluemint รู้สึกว่าการที่เราลงแบบนี้มันทำให้ blush on ที่เราลงอ่ะมันติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะ หมายถึง blush on ที่เป็นแป้งอะนะคะทุกคน จากนั้นนะคะ Bluemint ก็จะปัดแป้งนะคะ ด้วยแป้งผสมรองพื้นนะคะ คือ Bluemint อ่ะไม่มีแป้งฝุ่นนะคะ Bluemint ก็จะถนัดใช้แป้งผสมรองพื้นมากกว่านะคะ แต่ว่าเรามา control ปริมาณกันนะคะ แล้ว Bluemint ก็จะ shading หน้านะคะ วันนี้ต้อง shading หน้าเพราะอะไร เพราะว่าชุดเราเป็นสีขาว แล้วเวลาที่เราถ่ายรูปเนี่ย ถ้าเราไม่ shading นะคะ มันก็จะดูขาวกลืนกันไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง shading หน้าด้วย ถึงแม้ว่าบางทีในกล้องมันอาจจะไม่ค่อยเห็น แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำนะคะ แล้วนอกเหนือจากการ shading เราก็จะต้องไฮไลท์ด้วยค่ะ แต่ว่าไฮไลท์ตัวนี้ของ Bluemint ที่ Bluemint ใช้อ่ะ มันไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็จะปัดเยอะนิดนึง ก็คือจะปัดก่อนที่จะลง blush on นะคะ แล้วก็จะปัดหลังตอนลง blush on ไปแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ Bluemint ก็จะเขียนคิ้วนะคะ ซึ่งปกติแล้วในทุกๆวันเนี่ย ไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือน Bluemint ไหมนะ Bluemint จะไม่ได้เรียงลำดับขั้นตอนในการแต่งหน้าเหมือนกันในทุกๆวัน บางวันก็เขียนคิ้วก่อนลงรองพื้นนะคะ บางวันก็เขียนคิ้วที่หลังสุดนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเหมือนการแต่งหน้าแบบสุ่มนะคะ แล้วบางวันเนี่ย ถ้าสมมติว่าหยิบ blush on อันไหนได้ก็จะแต่งโทนสีนั้นนะคะ มันเป็นเหมือนกับการเซอร์ไพรส์ของเราในทุกๆวัน เพราะว่าบางทีรู้สึกว่าการที่เราไม่ได้วางแผนว่าเราจะต้องแต่งหน้าสีชมพูให้เข้ากับชุดอ่ะ มันก็เป็นอะไรที่สนุกสนานในแต่ละวันนั่นเองค่ะ อ่ะ กลับมาที่เรื่องการแต่งหน้าต่อนะคะ Bluemint นะคะจะกรีดตาด้วยนะคะ วันนี้จะกรีดตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าซึ่งปกติไม่ทำเลย การกรีดตาของ Bluemint นะคะ Bluemint ก็จะกรีดแบบตวัดหางขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ลากให้ยาวๆให้มันรับกับหางคิ้วนั่นเองค่ะ โดยที่ Bluemint เนี่ยจะไม่กรีดตาหรือกรีดอายไลเนอร์เนี่ยทั้งตานะคะ Bluemint จะกรีดเข้ามาให้ถึงกลางตาตรงบริเวณลูกตาดำอะค่ะ เพราะว่า Bluemint รู้สึกว่าการที่เรากรีดประมาณนี้มันทำให้ตาเราอะดู ใหญ่ขึ้น ถ้าสมมติเรากรีดเต็มตาค่ะ Bluemint ลองดูละ มันดูแบบหมวยๆไปนิดนึงนะคะ Bluemint ก็เลยมักจะกรีดแค่แบบจากบริเวณตาดำนะคะ แล้วก็ ออกไปจนถึงหางตานั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ลองไปดูนะคะ ทริคนี้ Bluemint คิดว่าดีสำหรับคนที่แบบ ตาเล็กๆ หรือว่าตาสองชั้นหลบในกรีดตาประมาณนี้กำลังสวยเลยค่ะ ก็จะอย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะแบบปัดมัสคาร่าด้วย ซึ่งมัสคาร่าที่ Bluemint ใช้ก็จะเป็นตัวเดียวกันกับที่เอาไปปัดคิ้วเลย เรียกได้ว่าใช้แบบ all in one adapt apply สุดๆนะคะ ก็ถือว่าใช้ดีอยู่นะตัวนี้ เพราะว่า Bluemint ใช้ปัดคิ้วตลอดนะคะ เวลาที่ Bluemint ไม่ค่อยแต่งหน้า ซึ่งมันก็แบบโอเค ถ้าสมมติว่าทุกคนแบบเอาทิชชู่มาเหมือนรูดแปรงก่อน แล้วค่อยเอามาปัดคิ้วอะมันก็ทำให้คิ้วเราดำขึ้น แล้วก็ ดูแบบดูไม่โลนจนเกินไปในวันที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากเขียนคิ้วนะคะ Bluemint นะคะ อินกับการใช้ liner ตรงเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าหัวตามก็ลองใช้ของ 4U2 อยู่ ซึ่งมันก็โอเคมากเลยแบบไม่พุ่งจนเกินไปอ่ะสรุปเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่ดูในกล้อง iPhone ดูเหมือนไม่แต่งเลย แต่ว่าตัวจริงแบบมีแต่คนทักนะคะว่าแต่งหน้า มากกว่าปกติไปแล้วค่ะ